แม่ผัวฝรั่งรังเกียจ ผัวก็ไม่ยอมย้ายออก จะทำอย่างไรดี ก็อันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังนะคะว่า คือเขาแต่งงานมาอยู่กับฝรั่ง แล้วคราวนี้ฝรั่งเนี่ยก็เหมือนแบบว่า คือติดแม่หรือว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน อันนี้ก็เรื่องลึกๆเราก็ไม่รู้ น้องเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าน้องเขาเพิ่งแต่งงานมา คราวนี้เพิ่งแต่งงานมาเนี่ย แล้วคราวนี้แม่ผัวก็ไม่ชอบ ไม่พอใจ ไม่ชอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคนไทย เพราะได้ยินมาว่าคนไทยคือผู้หญิงขายตัว แล้วก็ให้ระวังคนไทย คนไทยชอบหลอกลวง ชอบหลอกเงิน คนไทยเห็นแก่เงิน ซึ่งน้องเขาบอกว่า หนูตั้งแต่หนูมา หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูยังไม่ได้ไปหลอกเงินเขาหรืออะไร ยังไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าแม่สามีตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้ ถามว่าเราทำงานอะไรมา เราอยู่ประเทศไทย เราใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไง เราไม่ได้ทำงานบาร์ เราทำงานบริษัท บอกไปแล้ว เขาก็ไม่เชื่อ เพราะลูกชายเขาเล่าให้ฟังว่าไปเจอกันที่สถานที่ท่องเที่ยว คือเราก็ไปเที่ยว เขาก็ไปเที่ยว แล้วไปเจอกัน แต่ความรู้สึกของแม่ผัวคือเราไปทำงาน แล้วก็ผัวเราไปเจอเราที่นั่น แล้วก็เอาเรามา ซึ่งอธิบายอย่างไร บอกอย่างไร ก็ไม่เชื่อ ก็ไม่ฟัง พอตั้งเป้าไว้แล้ว อันนี้หนูจ๋าพี่จะบอกให้ มันไม่มีประโยชน์กับการที่หนูจะไปบอกว่า ฉันไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ขายตัวมา ถ้าเขาตั้งเป้าว่าเราขาย ก็ให้เขาเข้าใจไปตามนั้น เราจะต้องไปเอาชนะกับคำคำนี้ให้ได้ เอาชนะด้วยการกระทำ เราไม่สามารถจะไปพูดเอาชนะเขาได้ว่า ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นแบบนี้ เขาไม่ฟังคุณหรอก เพราะเขาอะตั้งเป้าไว้แล้ว ถ้าเกิดเขาไม่ได้ตั้งเป้า เขาเปิดใจ เออ หนูทำงานอะไรมา อย่างนั้นอย่างนี้ นั่นน่ะคือเขาเปิดใจกับเรา นี่เขาตั้งเป้าว่าเราต้องทำงานอย่างนี้ และลูกเขาเล่าว่าไปเจอเราที่สถานที่ท่องเที่ยว เขาก็ตั้งเป้าว่าไม่ได้เจอหรอก คือเขาทำงานที่นั่นแหละ แต่ลูกฉันโกหกฉัน คือเขาตั้งเป้าไว้แล้วไงคะหนู เขาตั้งเป้าไว้แล้วค่ะหนู ฉะนั้น หนูไม่ต้องคิดมากว่า หนูจะทำยังไงให้เขาเข้าใจว่าหนูไม่ได้ทำงานอย่างนั้น ทำงานอย่างนั้นก็ไม่แปลก คนที่เขาทำงานอย่างนั้น ก็ของของเขา เขาก็ไม่ได้มาขอเงินใคร ฉะนั้น เอาฝรั่งบางคนที่ดูถูกว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงขายตัวอย่างนั้นนี่ ประเทศเขาก็ขาย ใช่ว่าประเทศเขาไม่มีคนขายตัวซะที่ไหน เขาก็มี ถามว่าประเทศเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายซะด้วยซ้ำถามว่าเขาผิดไหม เป็นอาชีพที่น่ารังเกียจไหม บางคนเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับตรงนี้ นอกจากคือว่าจริง ๆ แล้วแม่ผัวหนูตั้งเป้ากับหนูไว้แล้ว ตั้งเป้ากับคนไทยไว้แล้วว่า คนไทยนิสัยไม่ดี คนไทยขายตัวมาถึงจะได้มาแต่งงานกับฝรั่ง แล้วก็คนไทยชอบโกงเงิน คนไทยชอบหลอกเงินชอบหลอกเงินลูกชายไปให้ญาติพี่น้องตัวเอง คือเขาตั้งเป้าแล้วเขาตั้งเป้า อันนี้เขาอาจจะมีกลุ่มของเขาที่ว่าคุยกับฝรั่งด้วยกันแล้วเขาได้ข่าวแต่ลบๆมาอย่างเดียว ซึ่งถามว่าหนูจะทำอย่างไรกับเรื่องแบบนี้ หนูก็ไม่ต้องทำอย่างไร ก็พิสูจน์ตัวเอง ก็ปล่อยหูทวนลม รักเขาไหมล่ะ รักเขาไหม ถ้ารักเขาก็อดทนนิดหนึ่ง เพราะว่าการที่เราจะพิสูจน์ตัวเราให้ใครเห็นเนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลาแค่1นาทีหรือ2นาที มันใช้เวลานาน แต่ถ้าเรารักเขา น้องเขาบอก หนูทนไม่ได้ หนูก็เลยชวนสามีจะย้ายไปอยู่ข้างนอก สามีไม่ยอมไป สามีบอกว่าจะอยู่ที่นี่ เล่าให้สามีฟังว่าแม่ผัวเวลาลับหลังสามี แม่ผัวชอบพูดว่าเราทำงานแบบนั้นมา เราทำตัวไม่ดี ผู้หญิงไทยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ซึ่งต่อหน้าลูกเขา เขาไม่เคยพูด เขาพูดเฉพาะกับเราเท่านั้น อันเนี้ยคือลูกเขาก็คือลูกเขาอยู่ตรงกลางหนูต้องเข้าใจนะ ลูกเขาอยู่ตรงกลาง เหมือนเราอยู่ตรงกลาง ถ้าเกิดผัวเราบอกว่าแม่เธอว่าฉันอย่างนั้น แม่เธอว่าฉันอย่างนี้ แล้วตัวเราอะไม่ได้ยิน แล้วในขณะที่อยู่ต่อหน้ากันเนี่ย แม่เราก็คุยดีกับเรา แม่เราก็คุยดีกับผัวเราเงี้ย แล้วผัวเรามาบอกว่าลับหลังเราแม่เราว่าเขาเสียหายๆเราจะเชื่อไหมล่ะ เราก็ต้องคิดอันเนี้ยพี่ไม่ได้เข้าข้างใครนะ เราก็ต้องคิดถึงตรงนี้ ก็อดทนพิสูจน์ตัวเอง แล้วอีกอย่างบางครั้งเราจะไปน้อยใจสามีว่าไม่ยอมย้ายไปอยู่กันลำพังสองคน เราต้องเข้าใจด้วยสามีบางครั้งสามีเราอาจจะไม่ได้มีเงินเดือนเยอะที่สามารถไปอยู่คนเดียวได้ ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ค่ากินค่าอะไรได้ ที่อยู่กับแม่นี่คือว่าแม่อาจจะจ่ายค่าเช่าเขาอาจจะจ่ายค่ากิน แต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่คนเดียวทั้งค่ากินค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่างค่าใช้จ่ายจะตกเป็นของเขาคนเดียว เขามีรายได้พอที่จะรับผิดชอบตรงนี้ได้หรือไม่ ฝรั่งที่เขามีรายได้พอที่จะรับผิดชอบตรงนี้ได้ เขาจะไม่ค่อยอยู่กับพ่อแม่ ส่วนมากนะคะเขาจะไม่ค่อยอยู่กับพ่อแม่ นอกจากว่าบางคนพ่อแม่มีบ้านมีช่อง แต่เขาก็จะแยกอยู่เป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้ แต่แบบเนี้ยลักษณะเนี้ยเราต้องถามสามีเราก่อนว่าสามีเราทำไมถึงไม่อยากย้ายอยู่ที่เนี่ยใช้ชีวิตแบบไหนเหรอออกเฉพาะค่ากินหรืออะไรเงี้ยบางทีเราต้องเข้าใจสามีนะ บางครั้งอะถ้าเรารักเขา เราก็ต้องทำหูทวนลมซะบ้าง ฝรั่งอะถ้าเขาแบบว่า ตั้งเป้าว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้อะการที่หนูไปเถียงเขาไปร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจอะ มันก็ไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวจริงๆเราก็กลับบ้านเราเพราะว่าเพิ่งแต่งงานมาก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ก็กลับบ้านเราภาษาก็ยังไม่ได้ ทำงานก็ยังหางานไม่ได้ยังไม่มีงานที่แน่นอนทำ ก็ต้องกลับบ้านเราแต่ถ้าคิดว่าเรารักเขาและสามีก็ดีกับเรา เพียงแต่มีปัญหาเรื่องแม่ผัวที่ชอบดูถูกเราลับหลังผัวเรา เราก็ต้อง พิสูจน์ตัวเอง ถ้าเราพิสูจน์ตัวเองเราเป็นคนขยันขันแข็งมีน้องหลายๆคนที่เขียนมาเล่าให้ฟังว่าพ่อผัวแม่ผัวรังเกียจตัวเองมาก แล้วพอตอนหลังพออยู่ไปพอเขาเรียนภาษาจบอะไรจบพอเขาทำงานทำการเขาทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเขาเก่งกว่าลูกชายของ เขาเก่งกว่าผัวของเขาอีกทำให้พ่อผัวแม่ผัวเนี่ยกลับมาชื่นชมเขาก็มีฉะนั้นแต่การที่ฝ่าจะพวกเขาจะกลับมาชื่นชมเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ถ้าถามพี่ อยากทนไหมคะถ้าหนูอยากทน ก็ทนไปแต่คิดว่าทนไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากอยู่ก็กลับบ้าน ก่อนกลับบ้านก็คุยกันให้เรียบร้อยให้มันเคลียร์ให้เรียบร้อยว่าเรา รับตรงนี้ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้แล้วก็ก่อนจะกลับบ้าน ควรถามสามีเสียก่อนว่าสาเหตุใดที่เธอไม่ยอมย้ายออกไปจากพ่อแม่ จะได้ไม่ต้องไปนั่งคิดตอนที่กลับไปประเทศไทยแล้วว่าเขาไม่รักเรามากเขาถึงได้ไม่ยอมย้ายออกจากพ่อแม่บางครั้งอะ ความรักอะมันก็รัก แต่เงินน่ะมันก็ต้องมาก่อนถ้าเขารับผิดชอบชีวิตของเขาเองไม่ได้จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่างค่ากินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็พ่วงไปในนั้นด้วยเขาไม่สามารถรับผิดชอบได้เยอะขนาดนั้น เราก็ต้องเข้าใจเขาเพราะเราเลือกเขาก่อนที่จะแต่งงานมาเราควรจะคุยเขาให้รู้เรื่องก่อนเรื่องแบบนี้ว่าเขาอยู่กับใครอยู่กับพ่อแม่ทำไมถึงอยู่กับพ่อแม่ทำไมถึงอย่างงั้นงี้ไม่ใช่ว่ารักเขายอมแต่งงานมากับเขาพอมาเจอปัญหาปุ๊บอยากจะให้เขาย้ายออกคำว่าอยากจะให้เขาย้ายออกมันคือปลายแล้วมันไม่ใช่ต้นเรื่องเราต้องดูต้นเรื่องว่าสาเหตุใดเขาถึงไม่ย้ายสาเหตุใดเขาถึงอยู่กับพ่อกับแม่เขาก็ สำหรับพี่นะ พี่จะคุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อน ถ้าเป็นพี่นะพี่จะอดทนพิสูจน์ตัวเองให้ เขาเห็นแต่ถ้าน้องอดทนไม่ได้ก็อย่างที่พี่ว่ากลับบ้านไปแล้วก็เพราะว่าพี่เข้าใจว่าความอดทนของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาแบบว่าไม่เคยต้องอดทนอะไรเลยพอเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็รับไม่ได้ทนไม่ได้ ต้องกลับบ้านไปแต่บางคนน่ะโอ๊ยเจอสารพัดปัญหาแต่เขาก็ทน ทนอยู่อยู่จนได้ดีก็มีอันนี้พี่ก็แนะนำหนูได้เท่านี้เนาะน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังอยากแนะนำน้องเขาหน่อยไหมว่าควรจะทำอย่างไรดีเพราะว่าแม่ผัวเนี่ย พ่อผัวจากไปแล้วแม่ผัวเนี่ยอยู่กับลูกชายอยู่กับแม่ผัวผัวเราอยู่กับแม่ผัวแล้วทีนี้แม่ผัวก็รังเกียจเรามากมายขนาดนี้ชอบดูถูกเราลับหลังชอบพูดให้เราได้ยินว่าเรา ทำงานแบบนั้นมาเขาไม่เชื่อหรอกว่าเราทำงานบริษัทหรืออะไรเขาไม่เชื่อเขาไม่อะไรอย่างเงี้ย เราควรจะทำอย่างไรแต่สำหรับพี่ ไม่ต้องทำอย่างไรกับคนที่เขาตั้งเป้าว่าเราเป็นยังไงถ้าเราสนใจทุกคนที่เขาตั้งเป้าว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง เพราะว่าคนที่รู้ดีก็คือตัวเราไม่ใช่เหรอ พิสูจน์ตัวเอง ถ้าสำหรับพี่นะ ก็น้องๆ คนไหนเข้ามาฟังอยากแนะนำอะไรน้องเขาหน่อย ก็แนะนำกันมานะคะ น้องเขารอฟังอยู่ ตอนนี้ก็เสียอกเสียใจที่ว่าสามีไม่ยอมพาย้ายออกจากบ้าน เพราะว่าไม่ถูกกับแม่ผัว แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไม่ได้อัปเดต อาการของสามีนะคะ เราจะลงแค่คลิปสั้นๆให้ฟังเฉยๆ เพราะว่าเรื่องทุกอย่างสามีกลับจากโรงพยาบาลแล้วมาอยู่บ้านแล้ว เราก็ดูแลไปตามอัตภาพ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ